สวัสดีครับ ผม Mr. Flower ครับ ฝนจะตกอีกแล้ว <laughs> รีบทำผลไม้ไหมครับผม มีองุ่นแอปเปิลกล้วย ที่ Mr. Flower ชอบฮะชอบกิน ลดน้ำหนัก <laughs> น้ำหนักมากไปก็ต้องลดบ้างครับ มี FC หลายๆท่าน สอบถามมาว่ามีไม้ ดอกอะไรบ้างที่อยู่ในร่มรำไรที่บ้านไม่ค่อยมีแสงแดดเลย ช่วยหามาลงใน YouTube ให้หน่อย Mr. Flower ก็จัดให้เลยครับ วันนี้ลงชุดใหญ่เลยครับผมมีหลายต้นมาก เอาต้นแรกก่อนดีไหม เยอบิล่า นี่ฮะเป็นไม้ร่มรำไร แดดน้อยก็ดี แต่แดดน้อยมากก็ไม่ดีฮะจะไม่ดอกก็แดดนิดๆนะฮะ พอให้ก็ส่องเนี่ยเห็นดอกไหมฮะดอกกำลังบานมา ต้องใช้ไม้ค้ำ มันจะแทงขึ้นมาแบบ อยู่ๆก็แทงขึ้นมาค่อยๆค่อยๆค่อยๆแบบ Amazing มากเลย แบบว่า โอ้โหดูแล้วมีความสุขครับผมลองซื้อมาปลูกดู ต้นหนึ่งก็อยู่ประมาณ100อะครับผมโอ้แต่อยู่ได้นาน ได้ หลายเดือนนะ ถ้า คงความเขียวของใบไว้ใส่ปุ๋ยเรื่อยๆอย่าให้ขาดนะฮะอย่าให้โดนแดดมากถ้าโดนแดดมากนี้ใบจะไหม้ ก็ เอาไปเป็นร่มรำไรนะครับผม หรือจะมีนี่เศรษฐีเรียกทรัพย์ นี่ฮะกำลังดอกเลยครับผม แต่ดอกไม่ค่อยสวยหรอกครับแต่ว่าใบนี่สวยใส่กระถางทรงสูงเข้าไปแล้วเนี่ยจะดูเด่นแบบ เอาไปตั้งไว้ที่ไหนก็ดูเด่นนะครับผม สง่างามมาก หรือจะนี่เลยบอนสี ใส่กระถางดีๆสวยๆหน่อยนึงมันก็สวยนะครับถ้าเป็นกระถางที่ไม่สวยมันก็ไม่สวยนะครับผม <laughs> ลองหากระถางทรงสูงแบบนี้มาจะได้ดูเด่นสวย มองแล้วมีมิติมองทั้งกระถางมองทั้งใบ มองทั้งลายมันนะครับผม สวยงามครับ เอาวางไว้ดีก่อน มีหลายต้นมากเลยนะฮะ ค่อยๆแนะนำไป นี่ไหม หน้าวัว ว้าว Mr. Flower ชอบมากเลยเป็นไม้ที่อายุหลายปีมากครับอยู่ในร่มรำไรนะอย่าให้โดนแดด มากโดนแดดมากใบจะไหม้นะครับเขียว กลายเขียวเป็นเหลืองเป็นไหม้แล้วการเจริญเติบโตก็จะไม่ดีต้องอยู่ในร่มรำไรครับผม วิธีสร้างร่มรำไรก็คือบางบ้านก็ไม่มีแดดเลย ก็ไปหาที่ร่มรำไรต้นอะไรสักอย่างนะครับ หรือถ้าไม่มีแดดจัดมากเลยก็ใช้สแลนคุมเอาหรอกครับผม แล้วก็อย่าลืมบางทีแดดมันไม่พอฮะไม่พอก็ไม่ดอกนะครับ ใช้มีแบบ Mr. Flower คือนี่แหละครับ ก็เรียกอะไร โซลาร์เซลล์ <laughs> ซื้อมาก็ 300-400 อะครับผม มันรับแสงแดดตอนกลางคืนก็จะแดดก็จะมีไฟส่องแบบนี้ครับผม ซึ่ง ช่วยให้ต้นไม้สังเคราะห์แสง ได้เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่มี เงินซื้อเลย ก็แนะนำให้ใช้หลอดไฟก็ได้ครับหลอดไฟ เป็นหลอดสีส้มๆสีออกสีวอมๆหน่อยครับสีส้มสัก 3-4 หลอดนะครับ จุดแต่ตอนกลางคืนนะครับเปิดเลยเปิดทิ้งไว้เลยครับตอนเช้าก็ปิด ต้นไม้ก็จะได้เริ่มเติบโตดีใบก็จะมีการสังเคราะห์แสงโดยใช้แสงจากหลอดไฟ หรือว่าโซลาร์เซลล์นี่ก็ได้ครับประหยัดตังค์ดีไม่ต้องเสียค่าไฟ โอเค จะมา แบบนี้ฮะใช้กระถางแบบนี้มันจะดูไม่เด่นนะครับมันเหมือนกับ ไม่สวยอะครับ Mr. Flower ลองใส่กระถางนี้ดูอ่ะกระถางทรงหลุยหน่อยนึง ซึ่งราคา 200-300 เนี่ยครับผม ก็แพงหน่อยนึง สมมุติว่าใส่ลงไป นี่ฮะ ดูสวยขึ้นมาทันทีเลยครับ เอาไว้ตั้งในโต๊ะอาหารตอนกินข้าวจัดงานปาร์ตี้อะไรเนี่ย ใช่เลยครับผมสวยงามมากเลยฝนตกแล้วครับ <laughs> มันมืดหน่อยนึงนะ แต่ Mr. Flower ไม่ชอบ อย่างนี้เลยกันคือไม่ชอบใส่กระถางแบบนี้ แต่ Mr. Flower ลองจะใส่กระถางทรงสูงดูครับผม มันจะสวยงามขนาดไหน ว้าว สวยขึ้นมาทันทีเลยครับผม นี่ฮะ เอาไปมอบให้แฟน ให้เพื่อนบ้านโอ้ลงทุนหน่อยครับ400-500แต่ว่าเหมือนกับชื่อซื้อช่อดอกไม้ไปมอบให้แฟนล่ะครับก็ราคายังประมาณช่อหนึ่งก็ 300-400นี่อะไรครับเอาไปทั้งต้นเลยครับผม สวยงาม ว้าว เช็ด Mr. Flower ชอบมากเลยครับต้นหน้าวัว ชื่ออาจจะไม่เพราะเท่าไหร่ <laughs> แต่ ความสวยงาม ใช่เลย แล้วก็จะมี เดหลีครับผมเดหลีเนี่ยยังไม่ดอกดอกมาดอกเดียว ใส่มาเป็นพุ่มใหญ่ๆเลยครับผมใส่กระถางสูงๆแบบ Mr. Flower นี่ โดนแดดนิดหน่อยไม่ได้ครับใบไหม้เลยครับผมแล้วก็แฉะมากก็ไม่ได้ใบก็เหลือง ก็พยายามอย่าให้โดนแดดนะครับผมแดดนิดๆเอาแดดเอาแสงจากหลอดไฟเนี่ยครับจะสวยงามมากเลยครับ ลองไปซื้อมาปลูกดู เดหลีครับผม โอเคต้นต่อไป นี่ฮะหรือผสมผสานแบบ Mr. Flower ไปก็ได้ครับเอาไปตั้งโต๊ะในห้องน้ำในห้องนอนได้แล้วก็ยกออกมาตากแดดบ้างนะฮะ <laughs> มีแสงเงินเงินไหลมาเทมา แสงเงินแสงทองหรือว่าอานิโกมานี่ครับ ก็จะสวยงามครับ อยู่ที่กระถางนี่ฮะอย่าใช้กระถางที่มันถูกมากนักลองใช้กระถางดีๆที่สวยหน่อยนะครับผม จะได้รูปทรงที่สวยงามครับผม ชอบมากฮะ สำหรับต้น เงินไหลมาเทมาเนี่ยเป็นมงคลดีแล้วก็ใบนี่เขียวแบบสวยพริ้วอ่ะครับผม ฝนตกหนักแล้ว เริ่มต่อไป ก็จะมี ไม่ไหวแล้วครับฝนตกแล้วครับผม คัด โอเคครับเทคสอง เมื่อวานฝนตกทั้งลมทั้งอะไรพายุ <laughs> ทำไม่เสร็จ วันนี้ก็มาทำต่อวันนี้แดดออกจ้าอะไรครับเมื่อวานนี้ครึ้ม ทั้งวันไม่เป็นผลดีกับดอกไม้ครับทั้งฝนตกทั้งครึ้ม <laughs> โอเคเริ่มกันเลย มาในร่มที่มี ดอก ชอบแสงรำไร ก็แนะนำไปหลายตัวแล้วครับ มาตัวอีกตัวหนึ่งก็ นี่เลยครับบอลลูนครับ อยู่ร่มรำไรนี่จะสวยงามมากครับถ้าแดดจัดเกินไปเนี่ย จะใบจะไหม้ครับผม ถ้าร่มรำไรแบบแสงนิดๆอย่างที่ Mr. Flower เนี่ย ก็ใช้สแลนคลุมนะครับแล้วก็พลาสติกกันแสงกรองแสงมาอีกชั้นหนึ่งพลาสติกคือข้างบนนี่กัน ฝน อันที่สองคือสแลน กรองแสงลงมาอีก 50% ถ้างั้น เอาไม่อยู่ครับไป พวก หน้าวัวพวกเดลีพวก เยอบิลาเนี่ยใบไหม้แล้วก็เหี่ยวครับผม นี่นะครับผม บอลลูนสวยงาม นี่นะเอาไปมอบ คือมันไปได้ทุกงานนะครับไม่ว่าวันเกิด วัน ฉลองขึ้นบ้านใหม่หรือไปมอบของขวัญให้ใครก็ตามนะครับผม เช่นวันเกิดหรือว่างานขึ้นบ้านใหม่หรือว่า วันหลายๆวันวันแต่งงานเนี่ยครับ หอบไปเลยครับสักต้นหนึ่งอย่างนี้เลย เอาไปไม่น่าเกลียดครับผม <laughs> รับรอง ขอมอบ Happy Birthday หรือว่าฉันรักเธอนะเบอร์ <laughs> โอเค นี่ครับบอลลูน แล้วก็จะมี นี่ฮะ หน้าวัว Mr. Flower ผสมผสานไปด้วยแสงเงินแสงทองให้เงินไหลมาเทมาครับผม ก็จะได้แบบคลาสสิกครับผมกระถางแบบ มันสวยอยู่แล้วอะครับผมไปวางที่ไหนก็เด่นนะฮะ วางไว้โต๊ะหน้าบ้านกินข้าวเนี่ยร่มรำไรหน่อยนึงก็สวยอะครับผม หรืออย่างง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ครับผม มีดอกเหมือนกัน ผสมไปเลยครับอย่างที่ Mr. Flower ผสมกระถางมันอยู่ที่กระถางด้วยถ้ากระถางสวยใส่อะไรก็สวยอะครับผมเชื่อ Mr. Flower เถอะ นี่ อันนี้กลมมาแล้วก็ เงินไหลมาเทมาผสมแค่นี้ เอาไปวางไว้หน้าตึกหรือว่าใช้กระถางใหญ่ๆก็ได้ครับหน้าตึกแถว Mr. Flower ฝันเห็นหน้าตึกแถวทุกตึกแถวไม่ค่อยมีแสงแดดหรอกเขาจะทำกันสาดออกมา ใช้ได้เลยครับแสงเงินแสงทองแล้วก็เงินไหลมาเทมาใส่กระถางปูนเปลือยใหญ่ๆนะครับการคนยกหนี <laughs> ก็จะได้สวยงามมากเลยครับผม ปุ๊บ แล้วนี่ก็ค้าครับผม ค้าหางนกยูงนี่ก็สวยอะครับผม มีดอกเหมือนกันนะครับผมต้มลำไร ใบนี่สีม่วง โอ้พระเจ้า Mr. Flower หลงไหลเลย ความงามของใบ ค้าหางนกยูงครับ เห็นราคาก็150แพงเหมือนกัน แต่ก็อยู่ได้ทนฮะ มันจะงอกออกมาเรื่อยๆครับไม่ตายยากมากเลยเป็นเง่า นี่เลย ถ้าชอบไม้มงคลมีดอกเหมือนกันนี่ <laughs> ดอกไม่สวยเลยครับ ไม้ใบที่อยู่ในร่มฮะดอกยังไม่ค่อยสวยหรอกยกเว้นเยอเบล่ากับ เดลีกับหน้าวัวเนี่ยครับผมอันนี้เปปเปอร์หยกครับผมเป็นไม้มงคล ทำให้อยู่บ้านร่ำรวยเงินทองเจริญเติบโตในหน้าที่การงานรวยทุกสิ่งทุกอย่างเขาว่ากันนะเขาเขียนมา <laughs> แต่อย่าไปเชื่อมากนะครับผมทำงานด้วย <laughs> ทำให้ทำงานไม่ร่ำรวยแน่นอน โอเค นี่ฮะ กำแพงเงินไม้มงคลมีดอกเหมือนกันครับดอกเล็กแต่ไม่ค่อยสวยครับ ใส่กระถางสูงๆเข้าไปแล้วนี่จะดูสวยงามเลยครับผม โอ้อุ้มไปไหนนี่ก็ไม่น่าเกลียดครับอุ้มไปเดินห้าง <laughs> ไปช้อปปิ้งมีแต่คนมองนะฮะลองทำดูอุ้มดอกไม้หรืออุ้มอย่างนี้ไปเลยครับผมเชื่อ Mr. Flower <laughs> นี่เลยร่มรำไรเหมือนกัน ชะพูครับ มีดอกเหมือนกันขาวเล็กๆ <laughs> เนี่ย ต้น20 บาทนะครับผม Mr. Flower ชอบกินชะพูกับแหนมคุก แล้วกินกับลาบครับ อร่อยมาก ใบนี้หอมมากเลยครับ สูดดม Mr. Flower ยิ่งดมอย่างนี้ ซึ่งหอมเหลือเกินหรอครับผม ลองไปซื้อมาปลูกดูครับ20 บาทปลูกใส่ต้น ปาล์มข้างล่างหรือต้นอะไรให้เขาเลื้อยขึ้นไปครับผมมันจะเป็นใบสี เขียวๆอย่างนี้มีดอกหน่อยๆแล้วเก็บกินได้ตลอดละครับวิตามิน A สูงมาก ขอแนะนำ โอเค หมดหรือยัง ยัง นี่ก็ง่ายครับผม ลิ้นมังกรปักชำเอามา Mr. Flower ไม่ชอบกระถางเห็นไหมถ้าใส่กระถางเนี่ย มันดูยังไงมันก็ไม่เด่นไม่สวยอะครับผม Mr. Flower จะย้ายลงกระถางสูงๆเลยครับ นี่ฮะ เอาเป็นเขาว่าเป็นไม้ฟอกอากาศ ไม่รู้จะฟอกได้เยอะเท่าไหร่ <laughs> อากาศบ้านเรามันไม่บริสุทธิ์เหมือนสวิตเซอร์แลนด์หรอกครับ มีแต่ฝุ่นแต่ควัน นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหแค่นี้นะครับผมกระถางทรงสูงนี่ทำให้ต้นไม้นี่เด่นขึ้นมาทันทีเลยแบบสวยงามกว่า พลาสติกมากเลยครับดูเทียบกันนะครับผมอันไหนสวยกว่า ใส่ปลูกได้ไหมปลูกได้ครับแต่ความสวยนี่ไม่ได้เลยครับผม สู้กระถางทรงสูงแบบเท่ๆไม่ได้ แล้วอย่าลืมนะครับสุดท้ายนี้ Mr. Flower แนะนำไปหมดละ ไม้ร่ม ที่ร่มรำไรที่มีดอกที่ FC ขอมานานแล้วแหละหลายๆท่านเพิ่ง สะสมปลูกเพราะว่ามันที่มันไม่มีครับผม ถ้าจะมีก็ต้องกางสแลนเอาละครับผมกางสแลนแล้วก็ กองแสงมันมี50 70ซื้อมาเลยครับผมกองแสงแล้วก็จะได้ร่มรำไร ท้ายสุดก็คืออย่าลืมใส่ปุ๋ยนะครับสูตรประจำบ้านที่ต้องมี Mr. Flower แนะนำที่ถามกันมาเยอะ คือสูตร16 16 16ครับผมสูตรครอบจักรวาลเลยครับใส่ได้ทุกต้น คือบำรุงต้นใบดอกผล เป็นเสร็จแล้วครับอย่าใส่เยอะนะครับมันแรง ใส่น้อยๆแต่ใส่บ่อยๆเพราะต้นไม้เนี่ยกินทุกวันนะครับผม แล้วใส่เยอะไปเนี่ยใบไหม้ใบเหลืองตายครับและสูตรที่2ก็คือ9 24 24 9 25 25ก็ได้ครับ อันนี้จะเน้นไปทาง เร่งดอก บำรุงผลบำรุงดอกครับผมต้องมีติดไว้2ตัวนี้นะครับผม ใส่16 16ไปก่อนพอเขียวเต็มที่เจริญเติบโตแข็งแรง ใส่นี่เข้าไปเลยครับอาทิตย์ต่อไปใส่9 25 25คือให้มันดอกให้มันผลให้มันดอกสวยงาม โอเคครับ คลิปนี้ รู้สึกจะยาวมาก <laughs> ไม่รู้ดูกันจบหรือเปล่า ปกติดูกันคนละ ค่าเฉลี่ยบางที Mr. Flower ทำคลิปมา 10 นาที ค่าเฉลี่ยในการดู 2 นาที 1 นาที แสดงว่าคนไม่ค่อยชอบ Mr. Flower เท่าไหร่ ไม่ค่อยชอบดูเท่าไหร่ ถ้าไป ก็ไม่ท้อหรอกครับผม ทำได้เท่าที่ทำ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม Mr. Flower ครับ ชอบชอบ